ในกรณีที่เราเข้าป่าแล้วเนี่ยปรากฏว่าเราจะต้องนำมีดเนี่ยไปประกอบอาหาร แต่เวรซ้ำกรรมซัดบังเอิญมีดเราเนี่ยมันไม่คม แต่เราเนี่ยไม่ได้เอาหินลับมีดมา แล้วมันจะมีวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างไร ดูหัวหน้าเผ่าเนี่ยจะทำให้ดูเนี่ยมาดูเนี่ยมีดเนี่ยเดี๋ยวดูดิมีดมันไม่คมยังไงเนี่ยมันตัดกระดาษเนี่ยมันตัดไม่เข้าเลยอ่ะมันตัดเข้าไหมตัดเข้าไหมเนี่ยมันไม่คมอ่ะแล้วจะทำอาหารได้ยังไง เนี่ยแล้วมันยากตรงไหนไก่แค่การแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ย อะไรงงงง พากันงงเป็นไก่ตาแตกแล้วก็ทำตาล็อกแลกล็อกแลกมาดูเนี่ยมาดูให้เราเนี่ยมาสังเกตไฟแช็กเนี่ยนอกจากมันใช้เป็นตัวจุดเชื้อเพลิงเราได้แล้วเนี่ยมันยังสามารถเนี่ยลับมีดได้ด้วย ดูตรงนี้ดิตรงกลางเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมดู เวลาสอนเนี่ยให้เราเนี่ยใช้มือซ้ายยกมีดขึ้นมา มือขวาเนี่ยจับไฟแช็กเนี่ยมาสังเกตเนี่ยทำแบบนี้ เอียงมีด 45 องศาเนี่ยลับไปกับตรงนี้เลย ก่อนลับทุกครั้งเนี่ยต้องมีสมาธิอะลับไปนับ1ถึง 50 จะ 50 หรือว่า 200 ก็แล้วแต่อ่ะตะแคงซ้ายตะแคงขวาตะแคงซ้ายตะแคงขวาเนี่ยตะแคงซ้ายตะแคงขวาดูดิเนี่ยทำให้ดูเนี่ยแล้วบอกว่าทำไม่เป็น พอให้ดูทำตาล็อกแลกล็อกแลกล็อกแลกมันเป็นยังไงกัน เนี่ยดูอ่ะมาดู หลังจากที่เราลับเสร็จแล้วเนี่ยมาดูผลงานว่ามันเนี่ยจะคมตามที่หัวหน้าเผ่าเนี่ยบอกจริงไหมเนี่ยเมื่อกี้มันไม่คมนะ มาดูเนี่ยเป็นไง เป็นไงฮะคมไหมมันคมไหมคมไหมฮะเนี่ยสรุปมันคมไหมถามเนี่ย แล้วมันยากไหมฮะมันยากตรงไหนไก่แค่การแก้มึงจะมาเห่ากันอะไรตรงนี้เออหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ สรุปสุดท้ายนี้มีใครมีอะไรสงสัยไหมมีไหมอะมีไหมถ้ามีเชิญแยก